เมื่อฟลัดโดนท้าให้ใส่ชุดม้งทั้งวัน เรามาดูกันว่าฟลัดจะทนได้ไหม จะใส่เสื้อที่ ค่อนข้างที่จะอบในอากาศที่ร้อนขนาดนี้ได้หรือไม่ในทั้งวันนี้ พวกเราไปดูกันแล้วก็ให้กำลังใจฟลัดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ได้เลยนะคะทุกคน และในรอบนี้เราจะมีคุณย่ามาช่วยเราเก็บพริกด้วยนะคะ นี่คือคุณย่าของเรากำลังโชว์พริกค่ะ
ทุกคน
แล้วก็เด็กน้อย
คนหนุ่มต่างชาติ แหม อุ๊ยน้องให้ลอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับฟ้าลอสอีกแล้ว วันนี้เราจะพามาทำไร่กับคุณย่านะคะดริง และนี่คือชุดประจำเผ่าของเราอีกแล้ว คือชุดม้งนะคะ วันนั้นเราได้รับคำท้ามาจาก คนที่ดู vlog ของเรา เขาบอกว่า เราทำ vlog แล้วแบบ เราใส่แป๊บเดียวเอง เขาอยากให้เราใส่ทั้งวันเลยนะคะ ใส่ชุดนี้เก็บพริกทั้งวัน วันนี้เราก็เลยมาจัดให้ เรารับคำท้านะคะ ว่าเราจะใส่ชุดนี้ทั้งวัน เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเราจะใส่อยู่ทั้งวันได้หรือไม่ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ตอนนี้แค่8 โมง แต่ว่าแดดแรงมากเลยนะคะ ทุกคน ไม่เชื่อก็สังเกตจาก แว่นฉันได้ คือแดดแรงมาก ตอนนี้แค่8 โมง แล้วก็อากาศบรรยากาศก็คือดีมาก ที่ไร่ก็คือบรรยากาศดีมาก ทุกคน ฝั่งนี้ก็คือชายแดนแล้วนะคะ อันนี้คือภูเขาของประเทศพม่าแล้วนะคะ ประเทศเมียนมา ประเทศเพื่อนบ้านเราเองค่ะ และตรงมันจะมีแม่น้ำกั้นใช่ไหม กั้นตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศไทย แล้วก็ฝั่งนั้นก็เป็นประเทศพม่านะคะ อีกนิดเดียวเราก็จะได้ไปต่างประเทศแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ไปดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ฝั่งนี้เขากำลัง ตีกันอยู่ระหว่าง เขากำลังยิงกันอยู่ระหว่าง กะเหรี่ยงกับทหารพม่า ก็คือ บางวันก็คือเรามามันจะได้ยินเสียงระเบิดแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็เคยมีแบบครั้งหนึ่งที่จรวดมันลงมาฝั่งไทยด้วยนะคะ แต่ว่า ข่าวมันจะไม่ค่อยดัง มันจะเงียบๆ แต่ว่า เรามาทำไร่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือเขายิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะวันนี้เรามีคนงานประมาณ20 กว่าคนนะคะ ทุกคนดู ว้าว เยอะมากวันนี้เรามาเป็นเจนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนงานกันนะคะ มะ เก็บได้เยอะที่สุดกี่กิโล เคยเก็บได้เยอะที่สุดกี่กิโล
กิโล100กว่าแล้ว
100กว่า คนนี้นะคะ เคยเก็บได้100กว่าโลนะคะ เพื่อนๆ ตัวแค่นี้นะคะ แต่เชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเคยเก็บได้100กว่าโล แต่ว่าเก่งมากๆเลยเพื่อนๆ คนงานพม่าคือเก็บได้เก่งมากๆ มะ เคยเก็บได้เยอะสุดกี่กิโล
50
50ได้ครึ่งเดียวของคนนี้นะคะ คนนี้คือได้50แล้วก็คนนี้คือได้100กว่าโล อันนี้เป็นพี่น้องกันเหรอ เขาเป็นพี่น้องกันนะคะ เขาหน้าตาเหมือนกันมาก เดี๋ยวเราจะถามกับบางคนนะคะ นี่เราเจอน้องคนนี้นะคะ คาเล่ คาเล่ คาเล่เคยเก็บได้เยอะที่สุดกี่กิโล
30
30โอ้โห เก็บได้เยอะกว่าเราอีกนะคะ เราเก็บได้20กว่าโลเองนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเขิน จะบอกว่า เก็บได้เยอะมาก เคยเก็บได้เยอะสุดกี่กิโล <laughs> อันนี้คือเพื่อนของเรานะคะ ตอนแรกวันแรกนะคะ มันตีเรามาก แต่วันหลังๆ เราให้ขนมมันกินแล้วมันก็ไม่ตีเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูไร่ข้างๆนะคะ ก็คือไร่ของญาติเรา เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนงานของเขาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปเที่ยว นี่คือการไปเที่ยวไร่ของเพื่อน เพื่อนไร่นะคะ ทุกคนดูทาง ทุกคนดูทางที่เราเดิน แล้วดูทางเดิน ดูทางเดิน Oh my god เพื่อนๆเราเจอแล้วจ้าโฉมหน้าผู้ท้าชิงของเรา
ฮะ
นี่คือคนท้าเรานะคะ
ว่า
ว่าให้เราใส่ชุดม้งทั้งวันนะคะ นี่นะคะโฉมหน้า ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณพี่ตัวเคยเก็บได้เยอะสุดกี่กิโลคะ
5 กระสอบ
5 กระสอบกี่กิโลอะกี่โม้หรือเปล่า
ฮะ
5 กระสอบนี่สองคนเหรอ
5 กระสอบกระสอบละ5 กิโล
ขอสัมภาษณ์น้องฮูหน่อยค่ะ น้องฮูเคยเก็บได้กี่กิโลคะ
27
โอ้โห27เยอะกว่าฉันอีกนะคะเอ้ยเดินเดินตามหาตั้งนาน เรามาสัมภาษณ์คนงานคนนี้กันนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณเคยเก็บได้เยอะที่สุดกี่กิโลคะ
จำไม่ได้แล้ว
ที่จำได้อะ
พริกแดงถ้าเป็นพริกแดงเหรอ พริกแดงนี่เยอะสุดก็86 โล
โอ้86โลเพื่อนๆ ตัวเลขแค่นี้86โลนะคะเก่งมากเก่งมากเวอร์ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ต่อดีกว่า มะพูดไทยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยเก็บได้เยอะสุดกี่กิโล
วันนี้อ่ะ
เคยเก็บได้เยอะสุดกี่กิโลเยอะที่สุด
อันนี้50กว่าแล้ว
50กว่า
ค่ะ
คนนี้เคยเก็บได้เยอะสุด50กว่าโลไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งได้เยอะที่สุดนะ
ค่ะอะไร
เก็บพริกได้เยอะที่สุด
ได้อยู่หรอ ได้อยู่ ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เขาจำไม่ได้ค่ะแต่น่าจะประมาณ เกือบ100นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือพริกมันล้มหมดนะคะเพราะว่าพายุเข้าไม่เชื่อดูที่ฉันยืน มันก็แบบล้มแล้วก็เหลือแค่ตรงกลาง โอเคเรากลับไล่กันต่อดีกว่านะคะเพราะว่า มีคน เขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้แล้วเราก็พูดภาษาพม่าไม่ได้เจอ เราจะได้หิวข้าวค่ะ เราจะได้หิวข้าวค่ะกินอะไร
กินที่ใช่ไหม
นี่ค่ะมีเด็กหิวข้าวค่ะ ไปก่อนนะ
เยอะเยอะเยอะ
แล้ววันนี้ก็คือวันรวมญาตินะคะ มาทำไร่ทุกไร่เลย ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเคยเก็บได้เยอะสุดกี่โลคะ
เก็บได้เยอะสุดสี่กระแป๋งนะ
สี่กระแบงไปเจอโลอะ
ที่เขาเข้าว่า8 โล
ไปเลย
เออ
คนนี้นะคะเคยเก็บได้เยอะสุด8 โลนะคะ อ๋อเดี๋ยวสัมภาษณ์เหรอ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ้ยไม่ยอมขึ้นว่ะ
เจ้าก็เลยตอนนี้นะก็ตลอด
เกิดเรื่องแล้วค่ะเพื่อนๆ
อ่า ตีพวกอะไรกันไงอะไร
ไปเลย
น้ำมันเยอะมันลื่นมันไม่ยอมไอ้อะไร
ตีพวกอะไรได้
ไม่ไปแล้ว
มันลื่นมันลื่น
มันไม่ยอมไป
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันแห้งก่อน มันเหน่งมัน <laughs> นางน้ำมัน
ก็จะก็น่ะเท่ากันเด้
เกิดเรื่องแล้วนะคะ น้ำสร้างเรื่อง
โอ้ลงเยอะขอขับรถ
ไปดีกว่า
ได้ไง
ไปแล้วจ้าหนีแล้วจ้าคือเขาจะเอารถขึ้นข้างบนแต่ว่า มัน มีน้ำอยู่แล้วมันขึ้นไม่ได้ ล้อมันไม่ยอมหมุนให้นะคะ ร้อน ฉันว่าฉันไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เพราะว่ามันร้อน
โดยในคลิปนี้เราถูกท้าใช่ไหม แต่ว่าเราขอยอมแพ้ไปแล้วเนื่องจากอากาศมันร้อนมาก แล้วก็ใส่กระโปรงสีขาวด้วย กระโปรงเราจะสกปรกอ้าว
นี่จ้า บรรยากาศเกลือกลับบ้าน เพื่อนๆ เรากลับบ้านแล้วนะ อันนี้คือผู้บ่าวจากประเทศเมียนมา <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่วล็อกหน้า เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย เนี่ย